สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ Wood Elf นะครับ ตัวนี้ของค่าย Reaper Game นะครับ เริ่มต้นก็จะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย นะครับ Black Leather SC 32 นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอามาทำเป็น เงา หลักๆเลยก็คือใช้ทำเป็นเงา ผมก็จะใช้ Dry Brush นะครับ Small Dry Brush ของ Artis Opus ทำเป็นเงา ของโมเดลก่อน คือส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเงาสีดำ เนาะผมก็เลยจะใช้แบบ สีม่วงนะครับ เพราะว่างานนี้มันเป็นสีเขียว เนาะ ก็ถ้าเราดูในตามวงล้อสีเนี่ยสีเขียวนี่มันก็ อยู่ตรงข้ามหรือใกล้กันไม่แน่ใจ นะ มันจะทำให้ดูสีไม่ เข้มทะมึนทึนจนเกินไป เราก็เริ่มใช้สีม่วงก่อน หรือใครจะใช้สีดำทำเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ถนัด แต่ผมชอบให้เงามัน ดูแบบไม่ แข็งแข็งอ่ะไม่เข้มมากอะไรประมาณนี้ ผมเลยชอบใส่พวก สีม่วงลงไปก่อน นะครับ หลังจากเราลงสีม่วงเสร็จปุ๊บผมก็จะมาลง ผ้าคลุมก่อนเนาะ ก็เริ่มจากผ้าคลุมเนี่ยผมจะลงผ้าคลุม ด้านนอกก่อน นะครับ สีที่จะใช้ก็คือเป็นสีตัวนี้ Black Forest Green นะครับ SC 41 นะครับ ก็จะทาให้ ทั่วงานเลยนะ ทั่วทั้งผ้าคลุมหมดนี่เลยยกเว้นแบบ จุดที่มันอยู่ ข้างใต้ๆนะครับ ไม่ใช่ข้างใต้ๆต้องบอกว่า พวกจุด เฉดพวกจุดเงาอะไรพวกนี้ นะ พู่กันเบอร์ใหญ่ๆเวลาผมใช้ก็จะไม่ค่อยใช้พู่กันพวกขนสัตว์นะก็จะใช้พวกพู่กันทั่วไปอย่างเงี้ย พวกเรเนซองส์เพราะว่าราคามัน ไม่แพงมากแล้วเราก็ไม่ต้องการความละเอียด มากนะครับ ก็คือ ก็ใช้แก้ขัดได้นะครับ พวก พู่กันขนสัตว์ส่วนใหญ่มันจะสปริงตัวดีกว่าเนาะ แล้วก็ ทำให้อุ้มน้ำได้เยอะขึ้น มันก็จะทำให้เราเกลี่ยสีได้ ดีขึ้น แต่นี้เราเหมือนเป็น ลงเหมือนลงเบสครับ เราก็จะไม่ค่อยสนใจว่า มันจะอุ้มน้ำไม่อุ้มน้ำก็ ขอแค่ให้สีมันเต็มๆก็พอเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดด้วยพู่กันเล็กอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เสร็จเป็น layer แรกของผ้าคลุม นะครับ คราวนี้ layer ที่2ผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับ Sherwoodgreen นะ SC-44 ผสมเข้าไปกับ ตัวนี้เลย นะ Black Forest 41 นะโดยอัตราส่วนผมจะให้ ว่ายังไงดี ให้ เบอร์ 44 เนี่ยมากกว่านิดนึงนะ เพราะว่าเบอร์ 41 เนี่ยมันเป็นสีเข้มนะครับ เราเอาสีสว่างไป ใส่เนี่ยมันก็ อาจจะต้องใช้จำนวนเยอะกว่า ก็ให้มากกว่านิดเดียวนะครับ แล้วก็ ผมสไตล์ผมจะชอบใช้วิธีการขีดขีดอย่างนี้เนาะ ขีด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  ให้ดูว่าเหมือนกับ มัน ไม่ได้จงใจตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่จงใจตามธรรมชาติ ให้ดูเหมือนเป็นธรรมชาติ เพราะว่า ธรรมชาติเนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นแพทเทิร์น เนาะเป็นเส้นตรงอะไรมาก เราก็จะใช้วิธีขีดขีดเอา ตรงนี้ก็จะใช้น้ำค่อนข้างเยอะหน่อย นะเพราะว่า เราจะสร้างหลายๆ layer ถ้าเราผสมน้ำเยอะๆเนี่ยสีมันก็จะเจือจาง เวลาเราทามันก็จะไม่ค่อยเห็นเยอะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทาซ้ำหลายๆรอบ นะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็น layer ที่2นะครับ ประมาณนี้ นะ ต่อไป เราก็จะทำ layer ที่3นะครับ โดยที่ จะใช้ สี Sharon Wood มากกว่าปกติ นะ ก็คือให้มันออกสี Sharon Wood ไปเลย คราวนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้พู่กัน ขนสัตว์ละนะครับ Holy Sky Saber นะ เพราะว่าผมจะขีดเส้น ผมต้องการให้มันได้เส้นเล็กๆอย่างนี้หลายๆเส้น ในส่วนตรงนี้ก็เราก็จะลดพื้นที่ในการทา ลงนะครับ ก็คือให้ทาเฉพาะส่วนที่นูน เยอะๆนะ ทาพื้นที่ให้มันลดน้อยลง นี่ มันก็จะประมาณนี้ เราก็จะทาต่อไป ก็เสร็จ นะ layer ที่3 layer สุดท้ายนะครับ ก็จะใช้ Charon Wood มากที่สุดนะ ก็คือผสมสีเขียวนิดเดียว นะครับ ขีดเฉพาะตรงปลายๆนะ ไปนิดเดียวพอ แค่ นิดๆหน่อยๆอย่างนี้ ให้มันดูมีมิติขึ้นมามากขึ้น โอเค นี่ก็เป็นอันเสร็จ นะ ผ้าคลุม สีเขียว นะ ต่อมา ขั้นตอนที่2ผมจะทำ ผ้าสีเขียวตรงนี้ นะครับ ก่อนอื่นผมจะทาสีน้ำตาลก่อนแล้วกันเพราะว่าสีน้ำตาลมันจะมีอยู่ตรงนี้ เพื่อความง่ายผมจะใช้ตัวนี้ SC-31 นะครับ Red Brown Leather ทาสีน้ำตาลก่อน พวกที่ไม่ต้องใช้ความละเอียดผมก็จะใช้พู่กันขนสังเคราะห์ นะครับ แล้วก็ทาเลย นี่ก็เป็นภาพเสร็จของการ ทาสีน้ำตาลเนาะก็จะทาที่ธนู ฝักดาบกับฝักกริดนะครับเข็มขัดสายสะพาย เนาะโอ้ตรงนี้ผมลืมทา เราเพิ่มสีน้ำตาลเข้าไปอีก โอเค นะครับก็ครบ ต่อมาเราก็จะมาทาสีผ้าคลุมด้านหน้าก็คือ Wood Elf ตัวเนี้ย ตัวผ้าคลุมกับตัวชุดเนี่ยจะแตกต่างกันโดยชุดเนี่ยผมจะให้มันออกสีโทนนี้มากกว่านะครับ ผมก็เลยจะใช้ตัว Black Leather นะครับผสมกับ Sharon Green นะครับ ไม่ใช่ Sharon Green Sherwood Green นะ สีมันจะออกมาเป็นคล้ายๆเปลือกมังคุด นะก็คือเราจะทำเป็น layer แรกก่อน ไม่ใช่ layer แรกสิ layer แรกเราทำ Black Leather ไปแล้ว เราจะทำ layer ที่2นี่สีมันจะออกมาเป็นแบบคล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับก็ไม่เป็นไร ไม่เกะกะออกก่อน ก็จะทาที่ผ้าคลุมก่อน โอเค ครับ layer ที่2ก็เสร็จไปนะ สีเปลือกมังคุด นิดนึง ไม่เปลือกมังคุดมากหรอก นะ แล้วเราก็จะเอา Sherwood Green ผสมเข้าไป มากกว่าเดิม ทำเป็น layer ที่3นะครับ โอเค เสร็จต่อมานะ layer ที่3 layer สุดท้ายเราก็จะเอาสีเขียว นะ ผสมกับ สีเก่าๆที่เราผสมไว้แล้วก็ ทาเลยตัวนี้ก็จะค่อนข้างสว่างที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะต้องใจเย็นๆเนาะค่อยๆแต้ม เอาน้ำผสม พอประมาณนะครับ แล้วก็ค่อยๆทาไป พอทาไปสักพักหนึ่งพอสีมันแห้งโทนสีมันจะเริ่ม drop พอมันเริ่ม drop เสร็จปุ๊บเราก็ เอาสีทา ซ้ำๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาก็เอาสีเขียวเพียวๆเลย นะครับ ไม่ใช้ไม่เยอะมากแต้มตรงปลายๆที่มันนูนขึ้นมา layer สุดท้ายเราเสร็จแล้ว คราวนี้ เราก็จะไม่ใช้สีสองสีนี้แล้ว เราออกไป ต่อมาก็ ผมจะเลือกทำสีธนูก่อนนะลูกธนู นะครับก็จะใช้สี ตัวนี้ บาวเกร นะครับ ก็ไม่ใช่ ผมจะใช้สีตัวนี้ Rainy Grey นะครับ ทาไปก่อน ทาลูกธนูเสร็จปุ๊บ นะครับ ผมก็จะกลับมาทำ สี ของ ตัวพวกผ้าพัน นะ ก็คือจะมีตรงนี้ผ้าพันธนูตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ นะ ผ้าพันธนูข้างหลังตรงนี้นะครับ โดยที่ผมจะใช้ตัวสี Leather Brown แล้วก็ ตัวนี้นะครับ Trans Brown อันนี้ ก็กะให้ Trans Brown มันเยอะกว่าเนาะก็อาจจะสักประมาณ 60 ก็ได้นะครับเราก็จะ ใส่ตรงที่มันเป็นเชือก เป้าหมายที่ผม ทำสีอันนี้ขึ้นมาเนาะก็เพราะว่า มันมีสีน้ำตาล2โทน นะครับ น้ำตาลที่เราจะออกเป็นน้ำตาลเหลือง เนาะ แล้วอีกน้ำตาลหนึ่งเราก็จะออกเป็นน้ำตาล ขาวๆให้มันเหมือนเป็นผ้าเป็นอะไรพวกนี้ นะเอามาพันลูกธนู เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะต้อง ตัดข้ามไปนะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนมันเล็กผมอาจจะต้องแบบก้มมากพอก้มมากเสร็จปุ๊บมันอาจจะ บัง วิสัยทัศน์ของกล้องได้เพราะว่าผม ใช้กล้องมือถือเนาะถ่าย แล้วบางทีถ้าก้มไปมากๆมันก็อาจจะ ติด นะกล้องมือถือ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูตรงที่ตัดต่อแล้วกันว่า มันใช้ได้ไหม ถ้ามันใช้ได้ก็ ไม่ตัด นะ ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ตัดก็แค่นั้นเอง อ่ะสีที่ได้ก็ เป็นแบบนี้ นะ เดี๋ยวเราก็จะลง Trans Trans Trabal Thar Brown แบบเต็มๆนะต้องใช้พู่กัน ขนสัตว์แล้วเพราะว่า ดีเทลมันเล็กเหลือเกิน นะครับ ตรงนี้ก็ผมจะต้องพยายามทาให้มัน ลงขอบบนๆเนาะ เพื่อที่มันจะได้มีมิติข้างล่าง คราวนี้ก็เสร็จนะครับ สำหรับ สีแทนบาวต่อไปผมจะทำสีน้ำตาลอีกอันหนึ่งก็คือ พวกกำไลเข็มขัด นะ ฝักดาบแล้วก็รองเท้าโดยผมจะใช้ สีเหลืองตัวนี้นะครับ Indigo กับสีบราวน์นะผสมกันนะครับทำเป็น layer ชั้นที่2ก่อนนะครับ นี่ก็ลง layer ที่2เสร็จไปนะครับ ไม่รู้ว่าดูในกล้องจะเห็นหรือเปล่า layer ถัดไปเราก็จะใช้สีเหลืองมากขึ้นหน่อย นี่ก็เสร็จ นะครับไฮไลท์สี หนัง น้ำตาลบวกเหลืองนะครับต่อไปก็ ผมจะทำ หน้าตัวละครก่อนแล้วกัน นะ เป็นตัวเก็บรายละเอียด ก็จะใช้สี Pink Flesh เราก็ทา Pink Flesh เข้าไปก่อน โอเค หลังจากทา Pink Flesh เสร็จปุ๊บ นะครับ ผมจะตามด้วย Light Skin นะครับเป็นไฮไลท์ ก็เอา Light Skin ผสม Pink Flesh ก่อนนิดนึงนะ ไฮไลท์ขั้นแรกก่อน แล้วก็ขั้นสุดท้ายผมจะใช้ Light Skin นะครับทำเป็นไฮไลท์ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ผม รายละเอียดอื่นๆตรงนี้ของโมเดลเดี๋ยวผมข้ามไป ตอนจบเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า ต่อไปผมต้องยกโมเดลเข้ามาใกล้ สายตาในการ paint ผมค่อนข้างมาก แล้ว คือตำแหน่งกล้องของผมมันวางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ยเพราะว่าผมอาจจะแบบมาจ่ออยู่อย่างนี้เลยนะครับ มัน ไม่รู้จะวางมือยังไงถ้าอย่างนี้ผมยังพอวางมือถนัดอยู่เดี๋ยวก็ตัดไปดูภาพสุดท้ายนะครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การทำสี Wood Elf นะครับ ก็ อันนี้ผมทำทั้งหมด2ตัว นะ ก็หวังว่า tutorial ที่ผมทำให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ใครมี ข้อสงสัยตรงไหนหรือว่า มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะครับก็ คำถามไหนผมตอบได้ก็ตอบนะครับ ตอบไม่ได้ก็จะไปหาข้อมูลมานะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับก็ ขอจบการทำคลิปนะครับ Wood Elf แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่า ผมจะทำตัวอะไรต่อไปนะครับขอบคุณครับผม